สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับรายการเกษตรแพนตาโกนะครับกับผมหนุ่มหนำมงคลโกเอแพนตาโกคนเดิมครับผม มื้อนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาพบกับเกษตรกรแพนตาโกนะครับพ่ออูดนะครับเป็นพยาบาลนักพัฒนานะครับเพิ่นก็เฮ็ดเกษตรผสมผสานแล้วก็เพิ่นเฮ็ดเป็นแนวทางเฮ็ดเป็นตัวอย่างให้ลูกบ้านน่ะปฏิบัติตามนะครับไปเบิ่งกันครับว่าผลผลิตของเพิ่นนั้นเป็นจังไดหลังจากที่ใช้แพนตาโกแล้วนะครับไปเบิ่งครับ สวัสดีครับ
เอ้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พอดีเห็นพ่อเฮ็ดไอ้อันนี้เขาเอิ้นหยังเกษตรผสมผสานติ
แม่นครับแม่น
เฮ็ดมาแต่โดนไปครับอันนี้
แต่กี้ผมบ่บ่ทันได้ถึงขั้นนี้เนาะครับผมก็เฮ็ดมาเรื่อยๆแหละเฮ็ดมาเรื่อยๆเฮ็ดหลายปีอยู่
เป็นหยังจั่งตัดสินใจมาเฮ็ดเกษตรผสมผสานครับ
คือคือผมมาเบิ่งแล้วเราเฮ็ดแต่นาเนาะขายข้าวมันก็ข้าวเราก็รู้แล้วว่าข้าวราคามันก็อยู่ส่ำนั้น
อืม
ก็เลยมาเปลี่ยนรูปแบบใหม่ว่าจากการเฮ็ดนาก็มาดัดแปลงมาเป็นขุดคลองแล้วก็ปลูก หุ่งปลูกพริกปลูกเขือปลูกทุกอย่างล่ะครับเดี๋ยวนี้มีแนวใดที่ว่ามันบ้านเรากินเนาะก็ปลูกหามาปลูกไปเรื่อยๆทีละเล็กละน้อย
ครับ จั่งคุณพ่อเป็นผู้ใหญ่บ้านจั่งซี้ ถือว่าเป็นต้นแบบหรือเป็นตัวอย่างให้ลูกบ้านได้บ่
ได้ได้ครับได้คือเดี๋ยวนี้ผมก็คงก็เคยแนะนำเขาเจ้าคือกันชาวบ้านว่า หมู่เจ้าอย่าเฮ็ดแต่นาหลาย
อืม
มาเฮ็ดแบบนี้ เศรษฐกิจพอเพียงนี่เรานี่แม่นบ่ล่ะ
โดนบ่พ่อจนกว่าเราสิเข้าใจในกระบวนการทำเกษตรพ่อใช้เวลาโดนศึกษาโดนบ่
ใช้อยู่เดะครับ ที่แรกยังบ่ทันกล้าตัดสินใจคือกันเดะ
อืม
แต่ก่อนผมก็ได้เฮ็ดแค่ตามไร่นาเนาะเราก็จ่งเนื้อที่ไว้แต่ปลูกนี่ล่ะปลูกเกษตร ผสมผสานเรานี่ทุกอย่างก็เรียนรู้ไปนำว่าวิธีปลูกจั่งใดจั่งใด อุปสรรคมันก็คือช่วงหน้าแล้งเนาะครับคือเกี่ยวกับน้ำน่ะที่แรกเรารดน้ำจั่งซี้มันก็ มันก็บ่คือฝนตก
อืม
มันก็การเจริญเติบโตมันสิช้านะครับแล้วก็มีแมลงแหน่
อืม
รบกวนแหน่นั่นล่ะ
เฮ็ดจั่งใดพ่อมีวิธีจั่งใดพืชพ่อที่ปลูกนี่ผลผลิตมันคืองามแท้
คือผมก็ได้ฟังรายการของพ่อใหญ่สำริดปุ๋ยแพนตาโกเนาะ
ครับ
ก็เลยลองใช้เบิ่งเอ้า มันดีอีหลีคือเลาว่าอยู่ตั่วตามสมเลาโฆษณาอยู่ตั่วนี่เนาะเบิ่งแล้วต้นอุดมสมบูรณ์ออกดอกออกผลดีมะละกอนี่เต็มเลยครับนี่
อืม
กอทุกต้นใช้ต่อไปแหละครับเพราะว่านี่เห็นเห็นผลแล้วนะครับเกี่ยวกับแพนตาโกนะครับ
ครับๆเดี๋ยวสิรบกวนให้คุณพ่อพาย่างชมสวนนะครับไปเบิ่งว่าพืชที่พ่อปลูกอีหลีเนี่ย มันงามคือจั่งพ่อเลาว่าบ่ไปเบิ่งกันครับ
ช่วงมันกำลังสิใหญ่นี่ผมสิฉีดเบิด
ครับ
ทุกอย่างเลยเนี่ยแต่กี้ต้นน้อยๆผมว่ามันสิบ่ใหญ่เดะยอดก็สิบ่ต่อให้แม่นบ่
ครับ
บัดนี้มันใช้ตัวนี้ลองเบิ่งแล้วฉีดไปคือว่าต่อยอดขึ้นมาเริ่มเริ่มออกหน่วยออกผลอีก พริกกำลังเป็นหน่วย
บักพริกต้นน้อยน้อยมันคือจั่งเป็นหมากพ่อ
นี่ผมก็ยังงงคือกันว่าแต่ก่อนผมปลูกพี้เดะ
<chuckles> อา
มันจั่งค่อยสิเป็นพุ่ม
ๆ ๆ
จั่งค่อยสิเป็นออกหมากออกหน่วยนี่ บัดปีนี้ผมมาลองเบิ่งนี่
อา
แล้วผมก็ใช้ตัวนี้ล่ะฉีดเบิ่ง หาต้นน้อยน้อยมันบ่ทันแทบสิบ่มีใบนะ
อ
มันอือกหน่วยขึ้นมานี่ครับ
ม อันนี้ก็เป็นแปลงบักเขือตั่วเนาะพ่อ
ครับแปลงบักเขือครับ บักเขือ บักเขือเขาเอิ้นบ้านบ้านเราเอิ้นบักเขือคางกบเนาะ
อืม
บักเขือลาย
โอ้ บักเขือลาย
นี่แม่นครับ
ซุปแซ่บเดะนี่
แซ่บแซ่บครับนี่ตลาดเขากำลังนี่กำลังเริ่มเริ่มแล้วนี่
อ๋อ เริ่มเป็นหมากแล้ว
ครับแม่นทนแล้งมันก็เลยใหญ่ช้า
อืม อืม
บัดเข้าหน้าฝนมาก็ถือว่ามันใหญ่ขึ้นมา
เราก็เอาปุ๋ยแพนตาโกใส่อีก
เอาปุ๋ยเฟนตาโกนำต่อเลยบัดเริ่มซัดเริ่มออกดอกเลยบัดนี้นี่ครับ
ซัดเลยบัดนี้ อันนี้ก็สิเป็นโซนของบักแตง
แตงครับครับ
แล้วก็อันนั้นอิหยังพ่อ บักถั่วติ
ถั่วนี่ทางนี้บักถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว โอ้
อันนี้มันอาจสิเป็นโรคแหน่จักหน่อย มันเป็นเป็นบางต้นครับ แต่กี้มันเป็นหลายเดะครับนี่
ครับ
นี่เห็นบ่นี่ อันนี้ถือเอาบ่ทันแล้วนี่ก็ถือว่าอาจสิโละเลยช่วงจั่งซี้
อืม ครับ
เห็นบ่มันมาฉีดเริ่มใหม่เริ่มต่อยอดขึ้นไป บัดนี้ผมก็ใช้แพนตาโกฉีดเข้าไปนี่ ถือว่าใบก็เริ่มบานออก นี่เปลี่ยนเริ่มเปลี่ยนสภาพใบแล้ว
อืม
เก็บซิมได้ครับซิมได้
โอ้ฉีดแต่แพนตาโกซื่อซื่อแม่นบ่พ่อ
แล้ว แม่นครับ
โอ้ ฉีดแพนตาโกผมซิมอยู่ สดสดเลยเดะครับนี่
สดจากสวนครับ
ซิมสดสดกันนะ อืม กรอบ มันออกหวานเดะพ่อ
แม่นครับ
ออกรสชาติหวานหวานจักหน่อย
แม่น
มื้อนี้ก็เบิดเวลาแล้วนะครับ ก็ได้ความรู้จากคุณพ่ออูฐนะครับ โอ้ ได้ความรู้หลายนะครับ ก็คือเก่านะครับก็มีของมาฝากพ่อคือเก่าคือปุ๋ยแพนตาโกนะครับ กับเสื้อกระเป๋าพร้อมนะครับ มาฝากให้คุณพ่อได้ผลผลิต แล้วก็นำความรู้นี้ไปสู่ลูกบ้านนะครับ ให้ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ ขอบคุณครับพ่อ
ครับครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ วันนี้ผมกับพ่ออูฐลาไปก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับ
ครับครับ สวัสดีครับ